สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภนะคะ กลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy สิบเก้า Tarot วันนี้พลอยมาอ่านดวงความรักให้กับชาวราศีพฤษภนะ ความรักของคนที่มีประเด็นเนาะ ความสัมพันธ์มีปัญหากันอยู่ตอนนี้ในช่วงแนวโน้มในช่วงวันที่ สิบหก ถึง สามสิบ เมษายนนะ ย้ำว่าเป็นความรักของคนที่มีประเด็น ใครที่ความรักดีอยู่แล้วให้ข้ามคลิปนี้ไปเนาะ ไม่ใช่เรื่องราวของพวกคุณ เดี๋ยวเป็นพลังงานที่ไม่ดีกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ แล้วก็เรื่องราวพวกนี้เป็นแค่เรื่องราวโดยรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้เนาะ เป็นแค่ เอ่อ ดูเป็นแค่แนวทางและความบันเทิง พลอยแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ไทย ใครสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีดูได้หมดเลยเนาะ โหราศาสตร์ไทยผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาถึง สิบสี่ มิถุนายนนะคะ โอเค แล้วเรื่องราวพวกนี้อย่างที่บอกเนาะ มันเป็นแค่เรื่องราวโดยรวมนะ ถ้าคุณอยากดูดวงส่วนตัวเป็นดวงของคุณเรื่องราวของคุณก็คำถามของคุณปัญหาของคุณแอดไลน์มาได้นะ พลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้ ราคาค่าครู สามสิบ นาที สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท หกสิบ นาที ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็ถามได้ทุกเรื่องเลยในเวลาที่คุณจองไว้เนาะ เอ่อ แล้วใครที่เข้ามาใหม่นะคะ พลอยฝากเป็นกำลังใจกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ คอมเมนต์ขอเป็นคอมเมนต์ที่อ่านแล้วชื่นใจเนาะ ถ้าคอมเมนต์แบบกวนๆหรือไม่เต็มใจอะไรก็ ก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะ เพราะว่าคุณคอมเมนต์มาพลอยก็บล็อกอยู่ดีนะ บล็อกเลยทันทีเนาะ ถ้าคอมเมนต์ที่ไม่ดีไม่ต้องพิมพ์เนาะ โอเคค่ะ เรื่องราวพวกนี้สามารถสลับกันได้เนาะ มาดูกันเรื่องราวของชาวราศีพฤษภเป็นยังไงคะ ขอดูเรื่อง เรื่องราวของชาวราศีพฤษภหน่อยค่ะ ดูเรื่องราวความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภหน่อยค่ะ อาจจะมีเสียงแพรดังหรือเปล่าไม่รู้เนาะ แทรกเข้ามาเพราะว่าข้างบ้านเขาฉลองสงกรานต์กันเนาะ เปิดดังมากเลยนะ อาจจะแทรกเข้ามา ขอดูหน่อยค่ะ เรื่องราวของชาวราศีพฤษภเป็นยังไงคะ เรื่องราวของความสัมพันธ์ ไพ่ของครอบครัวขึ้นมาเนาะ อืม โอเค พลอยมองแล้วนะ ไพ่ The Emperor ขึ้นมา มีคนที่มีภาวะของความเป็นผู้นำสูงนะ นิ่งเฉยนะคะ แล้วก็เอาอีโก้อะ อีโก้เต็มๆเลยนะ สิบเหรียญนะ เป็นพลังงานหลักนะ พลังงานใบแรกขึ้นมา สิบเหรียญ ภาวะของการเป็นครอบครัว พวกคุณอาจจะเป็นครอบครัวกันแล้ว หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีครอบครัวนะ แล้วเชื่อมโยงกันในเรื่องของการเงินการงาน หรือช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินเนาะ ทีเนี้ยไพ่สิบ สิบเหรียญน่ะนะก็กลับมากับสิบดาบ ฉะนั้นภาวะของมองว่าอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วกำลังเจอปัญหานะ ความสัมพันธ์ที่อาจจะถูกมีมือที่สามเข้ามาแทรกนะ มีมือที่สามเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็คู่กรณีนะ อาจจะนิ่งเฉยแล้วก็ใช้ความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งไม่ยอมแก้ปัญหาไม่ยอมทำอะไรเลยนะคนที่เข้ามาก็อาจจะเป็น ภาวะของคนม่ายคนคนโสดหรือคนที่มีครอบครัวด้วยเหมือนกันแล้วก็อาจจะเป็นลูกติดหรือคนที่รักสัตว์เนาะเออรักสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะมาสนับสนุนในเรื่องของการเงินคนคนนี้นะเขามีอีโก้นะเขามีความที่ไม่อ่อนไม่ลดนะไม่ลดเลยฉะนั้นภาวะช่วงนี้อาจจะห่างกันด้วยนะเพราะว่าถ้าไพ่ใบนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนที่เข้ามาแล้วเป็นภาวะแบบนี้ก็เป็นคนที่ ตอนนี้กำลังจะพึ่งพาตัวเองตอนนี้กำลังคิดว่าฉันอยู่คนเดียวได้ไหมฉันจะทำอะไรเพื่อให้ฉันรู้สึกว่าฉันไม่ต้องไปเจออะไรกับสิ่งเหล่านี้อีกแล้วอาจจะเป็นคนที่กำลังเจอปัญหาภาวะครอบครัวและคิดที่จะอยากอยู่เป็นโสดเป็นม่ายเป็นคนที่อยู่คนเดียวนะคะก็ได้เนาะภาวะนี้นะเพราะว่านี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะคนคนนี้ต่างชาติต่างภาษามีความเป็นตัวเป็นตนมีคนเป็นคนอายุเยอะหัวโบราณก็ได้เนาะหรือว่าเอ่อเป็นพวก ข้าราชการทหารตำรวจเป็น นักการเมืองได้เนาะแล้วเขาก็เป็นคนที่ไม่ฟังใครนะถ้าเขาคิดว่าเขาจะทำเขาก็ทำเลยนะภาวะของคุณความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภอาจจะมีตอนนี้ก็คือภาวะปัญหาครอบครัวนะถ้าไม่ใช่เป็นคนที่ไปแทรกในครอบครัวคนอื่นก็เป็นคนที่มาก่อนแล้วเจอปัญหานี้เต็มๆนะพลอยว่ามันเป็นภาวะของคำว่าเต็มๆนะคะ โอเคค่ะ มาดูชาวราศีพฤษภห้าใบมาดูชาวราศีพฤษภห้าใบและคู่กรณีชาวราศีพฤษภห้าใบค่ะ ขอให้ไพ่ให้กับชาวราศีพฤษภห้าใบค่ะ ขอไพ่ให้กับชาวราศีพฤษภห้าใบ ตัวตนนะสามถ้วยนะสามถ้วยชาวราศีพฤษภคุณเป็นคนคบซ้อนเองหรือเปล่าแล้วก็หนึ่งดาบเนาะ Wheel of Fortune นะแล้วก็อัศวินถือดาบ The Hermit นะไพ่ของ The Hermit ขึ้นมาก็มีชาวราศีกันได้นะคะขอดูหน่อยคู่กรณีหก อ๋อคล้ายๆกันเลยหรือว่ามีคู่ทั้งคู่นะคะมีคู่แล้วทั้งคู่ ห้าอ่าหกหกเหรียญห้าดาบ สองดาบ The World แล้วก็ เก้าดาบ ถ้ามองมองในกรณีไพ่รวมๆอาจจะมีคู่ทั้งสองคนต่างคนต่างมีคู่แล้วมาคบมาคุยกันนะหรือถ้าเปอร์เซ็นต์ที่คนที่จะคบซ้อนเยอะสุด ก็อาจจะเป็นเอ่อ ชาวราศีพฤษภก็ได้ แต่ก็สลับกันได้เนาะ เพราะไพ่อะ เพราะว่าคนหนึ่งเจอพลังงาน toxic เยอะๆอย่างเงี้ย เครียดนะคะ ทีเนี้ยไพ่ของชาวราศีพฤษภได้สามถ้วย สามถ้วยก็เห็นไหม ความสัมพันธ์ที่มัน มันคบกันมากกว่าสองคน ความรักที่มันเป็นรักซ้อนนะ ภาวะนี้ตัวตนชาวราศีพฤษภเลยนะ ก็ตัวตนที่ตัวตนไพ่ใบแรกนะ พลังงานใบแรกก็ขึ้นสามถ้วย ก็ฉะนั้นอาจจะมีการคบซ้อนแล้วปัญหาเนี่ยมันเรื้อรังนะ เพราะว่าแต่ชาวราศีพฤษภเขาเป็นคนที่ ไม่ยอมแพ้ ไม่อ่อน ไม่อะไร ฉะนั้นถ้ามันจะเจออะไรเขาก็เฉยๆ เขาก็ตั้งสู้จนเขาผ่านมาได้เรื่อยๆนะ Wheel of Fortune เขาเป็น เขาบอกเลยว่าจิตใต้สำนึกเขานะ ความคิดเขาเขาไม่ยอมแพ้ไง ตัวตนเขาก็เขาเป็นอย่างเงี้ย เออ แล้วทีเนี้ยพอจิตใต้สำนึกอ่ะ มันเป็นเหมือนวงล้อแห่งโชคชะตา พอมันไปขึ้นในใต้ ในจิตสำนึก จิตใต้สำนึกเขา มันก็แปลว่าเขาจะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง เขาอยากจะให้ใครอยู่ เขาก็จะให้อยู่ ใครอยากจะให้ใครไป เขาก็จะเหวี่ยงออกเองนะคะ ภาวะของเขารู้สึกอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ไพ่ในอดีตที่ผ่านมา มีเขาอาจจะเป็นคนอารมณ์แรงด้วยนะ ชาวราศีพฤษภก็อาจจะพูดแรงนะคะ หรือว่าเขาเจอคำพูดแรงๆมานะ เจอคำพูดแรงๆ มีการทะเลาะได้นะ ไพ่ใบนี้นะ สู้กัน ทะเลาะกันอะไรเงี้ย สู้ด้วยความรู้สึก สู้ด้วยคำพูดนะ ก็ก็อาจจะมีปัญหาเนาะ สู้ด้วยความเงียบก็ได้ เพราะว่าไพ่ The Hermit ขึ้นมาใน ในแนวโน้มของเขา เขาพยายามเก็บตัว เขามีโลกส่วนตัว ช่วงนี้เขาแบบว่า เอ่อ เป็นไพ่ The Hermit อะ จะทำอะไรนะ จะทำอะไรก็คิด จะทำอะไรก็ ก็แล้วทำช้า ทำช้านะ อืม ทีนี้มาดูคู่กรณีของชาวราศี พฤษภกันนะ ไพ่ใบแรกอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ถูกแบ่งอ่ะ เหมือนคุณนะ ตัวตนไพ่พลังงานหลักขึ้นมา ถ้าคุณไม่ได้คบซ้อนด้วย ถ้าคุณไม่ได้มีคู่ด้วย ก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณเคยได้เต็มๆ แต่มันมีคนอื่นเข้ามาแบ่งความสัมพันธ์ของคุณไป คุณภาวะของการถูกแบ่งนะ ถูกแบ่งความรักความสัมพันธ์ไป มีคนนั่งรอเห็นไหม แจกได้ทีละคนนะ ไม่ ไม่ได้พร้อมกัน ฉะนั้นในความคิดคุณ คุณอยากจะเดินหนีแล้ว คุณรู้สึกว่าคุณทำดีเท่าไหร่นะทำดีเท่าไหร่ อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ได้ให้ความสำคัญ อีกฝ่ายหนึ่งก็ทำให้คุณรู้สึกแย่ลงทุกวันนะ ฉะนั้นในความคิดคุณน่ะ เหนื่อย คุณอยากจะพักนะ แต่พักได้ไหมอ่ะ คุณยังละล้าละลัง คุณอยากจะไป คุณก็ไปไม่ได้นะ ไพ่คล้ายๆกันเลยเนาะ เนี่ย ถือไว้สองมืออย่างเงี้ยค่ะ แบ่งอย่างเงี้ย ฉะนั้นละล้าละลัง จะไปก็ไปไม่ได้ จะอยู่ก็อยู่ไม่ได้เต็มร้อยอ่ะ อยู่ก็ไม่ได้ความสุขสักเท่าไหร่ ไปก็ยังคิดถึงนะ ฉะนั้นคุณจิตใต้สำนึกอะอยากจะตัดสินใจ อยากจะทำอะไร แต่ก็ยังทำไม่ได้ ไพ่ The World ในอดีตอะมันเหมือนมีการสัญญาหรือข้อตกลงหรือการพูดคุยว่าเหมือนมันจะต้องดีขึ้นกว่านี้นะ ในอดีตอะบอกว่าพยายามจะปรับให้ดีกว่านี้ แต่สุดท้ายแล้วแนวโน้มมันก็มาอีกว่าการถูกหลอกนะ การที่ทำพูดไปแล้วก็ทำไม่ได้ พูดไปแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องจริงๆนะ ทำให้คุณเศร้าแล้วคุณก็รู้สึกแย่อยู่ตรงนี้ คู่กรณีของชาวราศีพฤษภ มันกลายเป็นว่าเหมือนคนอยู่คนละมุมอะ เขาก็อยู่ห้อง ชาวราศีพฤษภก็เงียบ คนนี้ก็เงียบเห็นไหมมันเหมือนคนละห้องอะอยู่คนละที่แล้วความรู้สึกมันมันแย่ถึงจะอยู่ด้วยกันมันเหมือนโลกคนละใบอะเออเหมือนโลกคนละใบเนาะทีนี้มาดูค่ะ มาดูว่าชาวราศีพฤษภคุณคิดอะไรกับความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกนึกคิดอะไรอยู่คะชาวราศีพฤษภคุณรู้สึกนึกคิดอะไรอยู่คะชาวราศีพฤษภกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับหรือว่ารู้สึกยังไงกับคนคนนั้นคะ The Lover เห็นไหมคุณก็อยากมีไว้ทั้งสองนะ ทั้งทั้งที่ The Moon ขึ้นมา The Lover เป็นไพ่ของชาวราศีมิถุนได้เนาะนะคะ แล้วก็ The Moon นะคะชาวราศีมีนได้เหมือนกันนะ แล้วก็ไพ่ของ The Hangman นะบอกเลยชาวราศีสีพฤษภ Hangman ขึ้นมาอีกแล้วเนาะเห็นไหมอืมไพ่ไพ่ The Hangman เนี่ยมันเหมือนคนมีคู่อะแล้วถูกมัดขาแล้วมันมันไม่ใช่มัดขามันคืออ่ะเป็นอะไรที่มันผูกมัดกันแล้วอะฉะนั้นตัวตัวความรู้สึกของชาวราศีพฤษภอยากมีอยากมีความสัมพันธ์นะแต่มันเป็นภาวะของการที่มันไม่ได้มันไม่ได้แบบว่าเลือดไปราบรื่นอะมันมีคนถูกเอ่อมันมีการถูกกั้นถูกขวางนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณน่ะมีครอบครัวแล้วก็ได้นะมีการที่มีที่ยึดติดไว้แล้วอะแล้วคุณจะไปคบซ้อนน่ะอีกคนนึงเขาก็ไม่ไม่ยอมง่ายๆหรอกนะเพราะว่าจะไปทำอย่างนั้นได้ยังไงเนาะเพราะ The Moon มันเป็นไพ่ของการเอ่อไม่ชัดเจนหลอกหลอนแล้วก็ทำแล้วมันไม่ได้มีความสุขอะอยู่กับอยู่กับอันเนี้ยคาดหวังว่าดีแต่ว่ามันกลายเป็นว่ามีแต่ความวิตกกังวลมีแต่ความเครียดแล้วก็ Hangman มันไม่ได้หลุดอะรู้สึกยังไงคิดยังไงแต่ไปไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะมันจะมันจะไปอย่างนั้นไม่ได้คุณมีความรู้สึกว่าคุณอึดอัดแต่ก็ยังไม่อยากปล่อยให้ให้คนที่ที่ความสัมพันธ์ที่มันซ้อนอยู่เนี่ยไม่ได้อยากให้หายไปไหนนะมันก็เป็นภาวะของอย่างเงี้ยเออรู้ทุกอย่างแต่ทำอะไรไม่ได้นะคะทีนี้มาดูแล้วเขาล่ะเขารู้สึกยังไงกับชาวราศีพฤษภหรือรู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนี้คะ Wheel of Fortune นะวงล้อแห่งโชคชะตา คุณรู้เลยอะคุณรู้สึกว่ามันเป็นกรรมอะไรของคุณน่ะเออเป็นกรรมอะไรของคุณนะคุณยังรอนะพลอยมองว่าคุณยังรอที่จะให้เอ่อครอบครัวของคุณนะคุณอยากให้กลับมาเหมือนเดิมนะบอกว่าเออถ้ามีวาสนาหรือบุญอะไรที่มันมันเงียบก็ขอให้คุณได้กลับมาเนาะเพราะว่า Wheel of Fortune มันเป็นวงล้อแห่งโชคชะตาคุณบอกว่าครอบครัวคุณมีความสุขอยู่แล้วแต่ว่ากลับกลายไปต้องเจอแบบนี้แต่พลังงานของของความรู้สึกของคู่กรณีอะคิดดีนะอ่ะเขาอาจจะคาดหวังกับการที่จะได้กลับมาเป็นครอบครัวให้มันมีความสุขนะไม่อยากปล่อยไปเนาะไม่อยากปล่อยไปเพราะว่าถ้าในความรู้สึกพลอยว่า เขาเองรู้สึกว่าบุญวาสนา บุญวาสนา Wheel of Fortune น่ะ อยากให้วาสนาหรือชะตามันกำหนดนะ เคยมีความสุขก็ยังอยากที่จะกลับมามีความสุข อยากให้สิ่งนั้นน่ะมันหลุดออกไปนะ เพราะว่าอยากให้วงล้อแห่งโชคชะตาเนี่ยเหวี่ยงคนคนนั้นออกไปแล้วเรียกความสุขกลับมาให้คุณให้เขาเหมือนเดิมนะคะ ครอบครัวพวกคุณอาจจะมีลูกด้วยกันด้วยซ้ำไปเนาะ อืม โอเคค่ะ ทีนี้มาดูกัน อ๋อ ขอดูแล้วกัน ถ้า อ่า ดูแนวโน้มเนาะ ต่อไปเป็นแนวโน้ม ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือน เอ่อ ช่วง สิบหกถึงสามสิบ เมษายนหน่อยค่ะ เอ่อ ความรักความสัมพันธ์แนวโน้มนะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ ในช่วง สิบหกถึงสามสิบ เมษา เพลงมันดังมากค่ะ ดังมากจนพลอยแบบว่ารู้สึกว่ามันเหมือนต้องแข่งกันอะ เออ มันจะทำให้เราไม่มีสมาธิด้วยเนาะ ทีนี้มาดูค่ะ มาดูว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงคะ ชาวราศีพฤษภ อืม มีคนเหนื่อยเนาะ นะ ความสัมพันธ์อาจจะถอยหลังห่างกันเหนื่อยนะคะ เหนื่อยกับความสัมพันธ์ แล้วก็แต่ยังถือกันไว้เนาะ แล้วคนที่คบซ้อนก็ยังถือไว้สองมืออย่างนี้นะ ยังถือไว้สองมือนะ ไพ่ธาตุน้ำได้เนาะ กรกฎพิจิกมีน แล้วก็ยังแบกกันไปค่ะ ทั้งๆที่ความสัมพันธ์ที่มัน มันเหนื่อยนะ มันไปด้วยกันมันก็เหนื่อย แต่ก็ยังอยากจะแบกกันไว้อยู่อย่างนี้นะ The Empress มีไพ่ของแม่ของลูก มีไพ่ของภรรยาขึ้นมา ฉะนั้นความสัมพันธ์นี้ก็ยังเกี่ยวโยง อาจจะยังต้องเป็น เป็นไปอยู่อย่างนี้นะคะ เนี่ย เออ มันจะดีขึ้นนะ ถ้าใครที่เป็นภรรยา เป็นครอบครัวที่มี มี มีครอบครัวด้วยกันนะ เขาเองอาจจะพยายามกลับมาทำตัวให้ดีมากขึ้นนะ มาทำตัวให้ดีมากขึ้นเนาะ แล้วก็มันเป็นไพ่ของการกลับมาบางสิ่งบางอย่างที่เขาจะมาแสดงออกนะ แต่ถ้าคนที่มาทีหลังก็ ก็ให้รู้นิดนึงเนาะว่า เอ่อ เขาจะพยายามทำดีกับครอบครัวให้มากขึ้น เพราะว่าตอนนี้เขาเจอปัญหาละกัน เขาเจอปัญหา ฉะนั้นคนที่มาทีหลังก็อาจจะมีหน่อย มีความรู้สึกนั้นนะ เพราะว่าไพ่ของ ของภรรยา ไพ่ของ เอ่อ เมียหลวงขึ้นมา แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์หรือตัว หรืออาจจะกลับกันว่าเขาอาจจะไปให้ความสำคัญกับคนนั้นที่เป็นผู้หญิงที่ ที่ดูมีความสมบูรณ์ ถ้าใครที่เกื้อหนุนหรือสนับสนุนเขาในช่วงเนี้ย เขาก็จะให้ความสำคัญจริงๆเนาะ แล้วก็เป็นไพ่คิงถ้วยอ่ะ ไม่เลือกสักฝ่ายนะ ถือไว้อย่างเงี้ย เออ คนที่อยู่ข้างๆอ่ะ เจ็บทั้งคู่นะคะ เจ็บทั้งคู่ แนวโน้มก็ยัง ยังความสัมพันธ์ยัง ยังไปกันต่อแบบเหนื่อยๆ แต่ก็เหมือนมีอะไรดีขึ้นบ้างเนาะ เหมือนมีอะไรดีขึ้นบ้าง พยายามที่จะทำดีขึ้นบ้างเนาะ ทีนี้มาดูค่ะ ไพ่นะคะ ถ้า ถ้าเขานะ อยากบอกชาวราศีพฤษภได้ เขาอยากบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภคะ ถ้าเขาบอกชาวราศีพฤษภได้หนึ่งประโยค เขาอยากบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภคะ ห้าถ้วยนะคะ เสียใจกับเรื่องที่ผ่านมา อึดอัดมากนะ โอ้โห เขารักคุณมากอะค่ะ รักมากนะ ปล่อยวางไม่ได้เลย สิ่งที่มันเกิดขึ้น อะไรที่มันเป็นปัญหา อะไรที่อยู่ข้างหลังของชาวราศีพฤษภเนาะ เขารู้สึกว่า เขา เขารู้สึกแย่กับสิ่งนี้ เขาคลุมเครือ เขา เขาไม่ได้ความชัดเจน มันทำให้เขารู้สึกหมองเศร้า ผ้าที่คลุมอยู่เนี่ย เออ เศร้าเนาะ ดูเศร้าไหม สีดำเนาะ ฉะนั้นอึมครึม ไม่มีความสดใสเลยนะ แล้วเขาก็รักคุณมากนะ เขายอมยืนอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเขามีความรักให้คุณ เห็นไหมคะ ไปไม่ได้ ไพ่ใบนี้มันบอกว่าไปไม่ได้เพราะอะไร เขาไม่ไปเองอะ คนคนนี้ที่ยืนอยู่ตรงเนี้ย ปล่อยไม่ได้ ปล่อยวางไม่ได้นะ ไม่ยอมหลุดไปเองนะ แกะได้นะ ตรงเนี้ยแกะได้เดินออกไปได้แต่ไม่ เพราะอะไร เพราะว่ารักมากนะ ควีนถ้วยอะ เหมือน เหมือนคนคนนี้เอาใจของเขาไปผูกกับชาวราศีพฤษภมากๆอะนะคะ ฉะนั้นก็รู้สึกว่า เสียใจน้อยใจนะ หรือ หรือน้อยใจในที่นี้ก็คืออาจจะน้อยใจว่า อ่า เรื่องของเนี่ย อันนี้แม่ของลูกอาจจะเกี่ยวข้องกับลูก แล้วก็รู้สึกว่าครอบครัวนะ จะบอกว่ายังไงอะ อาจจะรู้สึกไปถึงว่า อืม เขามีลูก เขามีเมียอยู่แล้ว อย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นอะไรที่มัน มัน มันทั้งรัก ทั้งเสียใจ ทั้งรู้สึกว่า เราอาจจะไม่มีสิทธิ์นี้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่แหละ นี่คือสิ่งที่เขาคิดเนาะ ถ้าคนที่มาก่อนก็รู้สึกว่า รักมากอะ ยังปล่อยไม่ได้ อาจจะเป็นพ่อของลูกฉันด้วย เป็นแม่ของลูกฉันด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ก็เลยเป็นภาวะของการปลงไม่ได้ ไปไม่ได้นะ ยังยังอึดอัดอยู่ตรงนี้ นี่คือสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณนะ ชาวราศีพฤษภล่ะ อยากบอกอะไรกับเขาไหม ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ ดูซิว่าชาวราศีพฤษภอยากบอกอะไรกับเขา เหมือนกันเลยอ่ะ โอ้โห ไพ่แบบ สับแล้วเนาะ เห็นเนาะว่าพลอยสับแล้ว <laughs> อืม จริงๆ มีไพ่ของชาวราศีธนูขึ้นมาเนาะ จริงๆ ความรู้สึกเดียวกันเลย เราก็ตัดเธอไม่ได้นะ เราก็ตัดเธอไม่ได้ ถึงมันเหนื่อย ถึงมันแย่ มัน มันเป็นเรื่องที่ปวดหัว ความสัมพันธ์ปวดหัว ก็ยังอยากที่จะมีกันอยู่ ยังอยากที่จะไปกันต่อ มีกำแพง ก็อยากที่จะไปกันต่อ ถึงว่ากำแพงนี้มันจะสูง ก็อยากไปกันต่อ Temperance ก็ยัง balance กันอยู่นะ เออ ยัง balance ยังถือไว้สองมือ ชาวราศีพฤษภเองก็รู้สึกเช่นเดียวกันนะ รู้สึกเช่นเดียวกันเลยนะคะ ทีนี้มาดูว่าถ้า เออ เขาเนี่ย ถ้า เรียกว่าอะไร เขา เขา เอ่อ ชาวราศีพฤษภเนี่ยเป็นอะไรในความรู้สึกของเขาเนาะ เป็นในอะไรในความคิดของเขา ชาวรู้สึก ชาวพฤษภคุณเป็นอะไรในความรู้สึกนึกคิดของเขา คุณเป็นอะไรสำหรับเขานั่นแหละ เออ แปลอะไร แปลอะไรมั่วไปหมดเลยนะ มีเสียงเพลงมา คงจะหยุดทำคลิปก่อนนะ เหลือ เหลือชาวราศีตุลอีกหนึ่งชาวราศีเนาะ ก็จะถึงวันที่สิบหกแล้วก็ยัง เอ่อ วันนี้วันที่สิบสี่แล้วก็พยายามทำให้เนาะ แต่ว่าเสียงเพลงข้างบ้านนะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวพลอยใช้ไพ่ของ Oracle ถามแล้วกันว่า ชาวราศีพฤษภ ในความรู้สึกเขาแล้วอ่ะ คุณเป็นอะไรสำหรับเขา อืม ใบแรกเนาะ เห็นไหม อ่า คุณอาจจะเป็นแสงสว่างที่เขาอยากจะเดินออกไป หรืออีกด้านหนึ่งคุณอาจจะเป็นมีดที่คอยทิ่มให้เขารู้สึกเจ็บปวดอยู่ตรงนี้ก็ได้ อยากทำอะไรก็ทำไม่ได้ ละล้าละลังอยู่ตรงนี้เนาะ หรือคุณเป็นคนที่กำลังจะทิ่มเขาเนี่ย ทำให้เขาเจ็บอยู่เนี่ย เออนะ กำลังที่จะทำให้เขาเจ็บอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็แสงเทียน แต่ว่าเทียนครึ่งเล่มเนี่ย มันก็ยังมีความสว่าง เขารู้สึกได้ว่าคุณก็เป็น เป็นอะไรที่ ความรู้สึกว่าเป็นแสงอะ ไพ่ใบเนี้ย แบบ อีกครึ่งเล่มอะ ยังอยากที่จะให้เทียนนี้มันจุดอยู่ ยังไม่อยากจะดับไปไหน อยากจะอยู่ อยากจะมีอยู่อย่างนี้นะ เห็นไหม แต่กำแพงอะมันเยอะเหลือเกินนะ ดูเห็นไหม ส่องคนที่มาสอดส่องสายตาหรือความสัมพันธ์ที่มันถูกกั้นถูกขวางอะนะ ทั้งๆที่รักนะ รักนะ ความสัมพันธ์อะ มันอาจจะมีช่องทางที่ ที่ออกได้ แต่ก็ สรุปแล้วพอถูกจับตามอง ไพ่ของการถูกจับตามองนะ ทั้งสองใบเลย แต่สุดท้ายคุณก็คือความสุขของเขานะ อืม คุณคือแสงสว่าง คือสิ่งที่เขารออีก เทียนอีกครึ่งเล่มเนี่ย เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณอยู่อย่างนั้นนะ นี่คือความรู้สึกของ ของเขาเนาะ ชาวราศีพฤษภ พลังงานสลับกันได้นะคะ ไม่ ไม่ต้องซีเรียสเนาะ พลอยถือว่าพลอยมาเล่านิทาน มาพูดมาเล่าอะไรให้ฟังเป็นเรื่องขำๆเนาะ อย่าไปซีเรียสนะคะ โอเค มาดูไพ่แนะนำเนาะ ขอค้างชาวราศีตุลเนาะ ถ้าชาวราศีตุลมารอก็รอก่อนเนาะ อีก เอ่อ อาจจะเป็นช่วงเย็นให้เขาปิดก่อน แต่โอ้โหบ้านนี้นะ ทุกปีเลยเขาจะกินกันแทบ เปิดเพลงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงช่วงสงกรานต์นะ ต้องหาจังหวะเวลาก่อนนะคะ โอเค มาดูนะ มาดูว่าไพ่สรุปให้กับชาวราศี เอ่อ พฤษภเนาะ ชาวราศีพฤษภเป็นยังไงนะ ขอไพ่สรุปไพ่แนะนำค่ะ อัศวินถือถ้วยนะ แล้วก็หกถ้วย อืม ถ้าคุณยังอยากที่จะรักกันอยู่ คุณยังมีกันอยู่ ยังคงไปมาหาสู่ ยังคงรู้สึกถึงกัน คุณก็รู้ไว้เถอะว่า คุณก็ตัดกันไม่ได้นะ ความสัมพันธ์ก็ชัดเจนไม่ได้ รักสามเศร้าของเราก็ยังคงเป็นไปลักษณะนั้น ไม่ต้องคาดหวังว่า พลอยจะบอกว่าไม่ต้องคาดหวังว่าเราจะได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน ถ้าคุณมาทางผิดทางนะ คุณมาผิดทางมันก็เป็นไปอย่างนี้ หรือคนที่มาก่อนแล้วคุณก็ต้อง <tsk> จะบอกว่าเรื่องมันเกิดแล้วอะเรื่องมันเกิดแล้วอะมันแก้ไม่ได้เพราะว่าเราไม่สามารถไปเปลี่ยนความรู้สึกเขาได้นะ แต่พลอยอยากบอกว่าถ้าคุณอยู่อย่างเงี้ยคุณรักเขาให้น้อยลงนะ การที่คุณจะวิ่งเข้าไปให้แต่ความรักของเขาอะคุณอาจจะต้องลดถ้วยนั้นลงนะ ลดถ้วยที่ว่ารักลงนะเนาะความเจ็บมันมีอะพลอยมองจากไพ่แล้วอะอืมเขาไม่เลือกใครเขาไม่ตัดสินใจ เขาถ้าได้มีใครเข้ามาในชีวิตเขาเขาก็อยากจะแบกไปทั้งหมดมีกี่ใบกี่กี่อันเขาก็จะแบกไปอย่างนี้ฉะนั้นคุณเองต้องเป็นคนที่คนถ้าคนที่เจ็บก็ต้องลดลดความรักของคุณลงให้ได้เนาะเนี่ยเออ นะยังไงเขาก็ไม่เลือกไงเนาะนั่นคุณก็ต้องลดด้วยตัวของคุณเองนะคะชาวราศีพฤษภจบไปแล้วนะคะเรื่องราวของคุณนะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อยากดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาเนาะขอบคุณสำหรับการดูมาถึงตรงนี้นะคะวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ